มีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำ รูขุมขนกว้าง ผิวหน้าไม่เรียบเนียน มีฝ้า กระ จุดด่างดำ รอยแผลเป็นจากสิว Apple Extra Cream ของเราช่วยคุณได้ค่ะ
Apple Extra Cream ครีมบำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติ สารสกัดจากแอปเปิลช่วยบำรุงผิวหน้าให้ดูเรียบเนียนและดูกระจ่างใส ผิวดูกระชับและอ่อนเยาว์จนคุณรู้สึกได้ ส่วนประกอบที่สำคัญ Caprylic Capric Triglyceride คือสารสกัดจากน้ำมันผลไม้ และมะพร้าว มีประโยชน์ช่วยให้ผิวอ่อนนุ่มและปกป้องการสูญเสียจากความชุ่มชื้น โดยได้สิทธิบัตรจากประเทศฝรั่งเศส เป็นสารปรับผิวขาวที่ดีกว่าถึง 30 เท่า และปลอดภัยสูงสุด ลดการทำงานของเอนไซม์ ลดการสร้างเม็ดสี ฝ้า กระ รอยดำคล้ำ ช่วยในการปรับผิวให้ขาวสว่างใสและดูเรียบเนียน จากผลการทดสอบหลังการใช้เป็นเวลา 2 สัปดาห์พบว่า ผิวขาวกระจ่างใส และจำนวนรอยกระลดลง Cinnamon Seed Chia Seed Seed Oil น้ำมันสกัดจากเมล็ดของต้นโจโจบา อุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุ ป้องกันการสูญเสียน้ำผ่านทางผิวหนัง ช่วยลดเลือนริ้วรอย บำรุงผิวไม่ให้แก่ก่อนวัย เนื่องจากน้ำมันโจโจบาออยล์จะเข้าไปบำรุงผิวอย่างล้ำลึก ช่วยให้ผิวสามารถเก็บน้ำหล่อเลี้ยงได้ยาวนานขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้รอยแผลเป็นจางลง สิวเสี้ยนหลุดออก และขจัดสิ่งสกปรกจากรูขุมขน จึงเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวและผิวหน้ามัน หากไปใช้กับเส้นผมจะช่วยให้ผมดำเงางามและมีน้ำหนัก ป้องกันผมร่วงได้ เซลล่าออด้า ขี้ผึ้งบริสุทธิ์จากธรรมชาติ มีสรรพคุณอ่อนๆ มีส่วนผสมของวิตามินเอ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว และเป็นสารให้ความชุ่มชื้นที่ดีเยี่ยม ช่วยให้ผิวนุ่ม ลดความหยาบกร้าน และยังสามารถลดรอยเหี่ยวย่น และช่วยทำให้รอยดำใต้ตาแลดูจางลงอีกด้วย กลีเซอรีน เป็นสารให้ความชุ่มชื้น ปรับผิวให้สมดุล คงความชุ่มชื้น กักเก็บน้ำ หล่อเลี้ยงไม่ให้ผิวแห้ง Fruit Cell Counter Extra เป็นการผสมผสานของกลุ่ม alpha hydroxy acid จากผลไม้ได้แก่ มะนาว เกรปฟรุต บิลเบอร์รี่ และมะเขือเทศ ช่วยในการเร่งการผลัดเซลล์ผิว ทำให้ผิวแลดูกระจ่างใส จุดด่างดำแลดูจางลง ผิวดูอ่อนเยาว์และยืดหยุ่นขึ้น และยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยในเรื่องของการชะลอการเกิดริ้วรอย วิตามิน A B และ C ที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ทำให้ผิวแลดูมีสุขภาพดี และยังช่วยฟื้นฟูคอลลาเจน ช่วยสมานผิว พร้อมทั้งช่วยลดการอักเสบ ช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว เผยผิวใหม่ที่แลดูอ่อนเยาว์และเรียบเนียนขึ้นอีกด้วย วิตามิน E ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย ปกป้องผิวจากแสงแดด รวมทั้งช่วยซ่อมแซมผิวและให้ภูมิคุ้มกันแก่ผิวหนังอีกด้วย ผิวหน้าเรียบเนียน ดูกระจ่างใส ผิวกระชับและอ่อนเยาว์ด้วย Apple Extra Cream
ผิวหน้าขาวสว่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ไร้สิว ผิวชุ่มชื้นขึ้น ด้วยสุดยอดครีมบำรุงผิวหน้า สารสกัดจากธรรมชาติ
เบอร์รี่เจล ครีมบำรุงผิวหน้าที่ประกอบด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ทำให้ผิวหน้าที่มีความหมองคล้ำ จุดด่างดำ ฝ้า กระ แลดูจางลง ผิวหน้าดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ พร้อมทั้งช่วยให้ผิวหน้ามีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น ส่วนประกอบสำคัญ บิวไทลีนไกลคอล มีหน้าที่เก็บกักความชุ่มชื้น พบได้บ่อยในโลชั่นต่างๆ สารจำพวกไกลคอลนี้ หากใช้เฉพาะภายนอกร่างกายจะไม่เป็นอันตราย กลีเซอรีนเป็นของเหลวที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น โดยปกติผลิตมาจากน้ำมันของพืช ซึ่งโดยทั่วไปคือน้ำมันมะพร้าว และน้ำมันปาล์ม กลีเซอรีนสามารถละลายได้ดีในแอลกอฮอล์และน้ำ แต่ไม่ละลายในไขมัน เนื่องจากกลีเซอรีนมีคุณสมบัติทางเคมีที่หลากหลาย จึงสามารถนำไปใช้เป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์สารเคมีอื่นๆ ได้ กลีเซอรีนเป็นส่วนช่วยสร้างความนุ่มลื่นเหมือนมอยเจอไรเซอร์ เพื่อปกป้องผิวไม่ให้แห้ง และดูดซับความชื้นเมื่อสัมผัสกับอากาศ ซึ่งจะทำให้รู้สึกว่าผิวมีความชุ่มชื้นอ่อนโยนต่อผิว ขจัดความสกปรกที่ฝังแน่น ไม่ทำให้อุดตันรูขุมขน รวมทั้งปลอดภัยต่อผิวหนัง คาร์โบเมอร์ เป็นสารในกลุ่มโพลีอะคริเลตที่มีสูตรโครงสร้างแบบไขว้กันเป็นสปริง มีความสามารถในการให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหนัง รวมทั้งเส้นผมได้เป็นอย่างดี เมทิลพาราเบน มีลักษณะเป็นผงสีขาว มีคุณสมบัติต่อต้านจุลินทรีย์ เชื้อยีสต์ และรา โพรไพลีนไกลคอล หนึ่งในส่วนผสมของเครื่องสำอางที่นิยมใช้กันมากที่สุด มีลักษณะเป็นของเหลวเหนียวข้น ใส ไม่มีสี และมีคุณสมบัติในการเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีกว่าน้ำธรรมดา และยังซึมผ่านชั้นผิวได้ดีอีกด้วย ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดนี้ เพื่อผิวหน้าที่เรียบเนียน นุ่ม น่าสัมผัสของคุณผู้หญิง
สุดยอดครีมกันแดด UV Foundation Plus SPF 60
UV Foundation Plus ครีมป้องกันแสงแดด พร้อมส่วนผสมของสารรองพื้น ที่ช่วยปกป้องแสงแดดพร้อมให้ผิวดูเนียนใสขึ้น โดยมีส่วนประกอบสำคัญดังนี้ค่ะ ซิลิโคนไซโคลเมทิโคน เป็นซิลิโคนชนิดเบา สามารถระเหยได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับใช้ผสมในเครื่องสำอาง เพื่อช่วยนำพาสาร active เข้าสู่ผิวหนัง ไทเทเนียมไดออกไซด์เป็นสารเก่าแก่ชนิดหนึ่ง และเป็นหนึ่งใน 50 ชนิดของสารที่ผลิตมากที่สุดในทั่วโลก ลักษณะมีสีขาว ทึบแสง และเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นไทเทเนียมไดออกไซด์บริสุทธิ์ มีความสามารถในการดูดซับ และใช้เป็นตัวป้องกันแสงแดด ไดเมทิโคน ทำหน้าที่หล่อลื่นให้ความชุ่มชื้นกับผิว เป็นสารที่ได้จากการสังเคราะห์ โดยมีส่วนผสมของซิลิโคน ซึ่งมีน้ำหนักเบามาก จึงทำให้เนื้อครีมซึมลงสู่ผิวได้ง่าย และแห้งเร็ว ทำให้ผิวหน้าเนียนเรียบ ออกเตอร์ไคลีน เป็น UVB หนึ่งในสารกันแดดที่เมื่อละลายในน้ำมัน จะช่วยป้องกันรังสี UVB ได้ดีกว่า UVA เป็นสารกันแดดที่สามารถดูดซับรังสี UVA ได้ และมีคุณสมบัติกันน้ำได้ กลีเซอรีนในเครื่องสำอางมีคุณสมบัติในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว และกลีเซอรีนได้รับการรับรองว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้หรือระคายเคืองต่อผิว คาร์โบเมอร์ เป็นสารในกลุ่มโพลีอะคริเลตที่มีสูตรโครงสร้างแบบไขว้กันเป็นสปริง มีความสามารถในการให้ความชุ่มชื้นกับผิวหนัง รวมทั้งเส้นผมได้เป็นอย่างดี ฟีนอกซีทานอล มีลักษณะเป็นน้ำมันเหลวที่ให้กลิ่นหอมจางๆ มีคุณสมบัติทำให้น้ำหอมคงตัว ฆ่าแบคทีเรีย และป้องกันการติดเชื้อได้ เมทิลพาราเบน มีลักษณะเป็นผงสีขาว เป็นสารกันบูดสำหรับเครื่องสำอาง ซึ่งมีคุณสมบัติต่อต้านจุลินทรีย์ เชื้อยีสต์ และรา โพรไพลีนไกลคอล หนึ่งในส่วนผสมของเครื่องสำอางที่นิยมใช้กันมากที่สุด มีลักษณะเป็นของเหลวเหนียวข้น ใส ไม่มีสี มีคุณสมบัติในการเก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีกว่าน้ำธรรมดา และยังซึมผ่านชั้นผิวได้ดี UV Foundation Plus เนื้อครีมซิลิโคนเหลว ไม่เพียงช่วยปกป้องแสงแดดเพียงอย่างเดียว พร้อมให้ผิวของคุณดูเนียนเรียบใสขึ้น